9 สิ่งที่ควรทำในวันปีใหม่ 1 มกราคม แล้วคุณจะโชคดี ดูแล้วทำเลย 9 สิ่งที่ควรทำในวันปีใหม่ 1 มกราคม แล้วคุณจะโชคดี และความเชื่อบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่ควรทำในวันปีใหม่ 1. ก่อนอื่นวันที่ 31 ธันวาคม ต้องทำการปัดกวาดเช็ดถูบ้านให้สะอาด จัดข้าวของให้เป็นระเบียบเรียบร้อย พร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ๆในวันปีใหม่ 1 มกราคม 2. ตื่นเช้าเข้าวัด ทำบุญ ถวายสังฆทาน อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรและญาติผู้ล่วงลับ เพื่อสร้างบุญกุศลความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิต 3. ทำความเคารพอุปการี และผู้มีพระคุณที่เลี้ยงดู อบรมสั่งสอน พร้อมนำพวงมาลัยสวยๆ กราบขอพรจากท่าน ซึ่งการได้รับจากผู้มีพระคุณนับเป็นพรอันประเสริฐ 4. ตั้งเป้าหมายในปีหน้าอย่างน้อยหนึ่งอย่าง ว่าอยากทำอะไรให้สำเร็จ อาทิ ลดน้ำหนัก หัดขับรถ จัดคอร์สเสริมความรู้ เป็นต้น 5. สำหรับใครที่มีปัญหาทางด้านการเงิน ควรลดรายจ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็น และใช้วิธีเก็บออม อาทิ หยอดกระปุก ฝากประจำ ซื้อกองทุนสะสมทรัพย์ หรือซื้อประกันชีวิต ถือเป็นวิธีออมเงินเพื่อใช้ในอนาคต 6. การงานที่คั่งค้างในปีนี้ให้รีบสะสางก่อนสิ้นปี จะช่วยให้หมดความกังวลใจ ที่สำคัญอย่าลืมจัดโต๊ะทำงานให้เป็นระเบียบ สำหรับทำงานด้วยความพร้อมหลังจากหยุดยาว 7. เคลียร์ปัญหาทางด้านจิตใจ กำลังโกรธ ไม่พอใจใคร ก็ควรปล่อยวาง และใช้โอกาสนี้ให้อภัยในสิ่งที่เขาผิดกับคุณ นอกจากจะช่วยให้สบายใจแล้ว นับเป็นกุศลอย่างหนึ่งด้วย 8. ส่งข้อความหาคนที่คุณรัก จากทางแชท โทรคุย หรือส่งจดหมาย ก็ล้วนทำให้ผู้รับมีความสุขทางนั้น 9. จัดงานเลี้ยงตามสมควร มีกิจกรรมสนุกๆ จับฉลาก แลกของขวัญ เล่นเกม ร้องเพลง และอื่นๆ เพื่อกระชับความสัมพันธ์คนในครอบครัว ญาติสนิทมิตรสหาย ปิดท้ายด้วยความเชื่อบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่ควรทำในวันปีใหม่ นั่นคือ ห้ามสระผมในวันสิ้นปีและวันที่ 1 มกราคม ห้ามใช้ของมีคม ไม่ควรทำความสะอาดบ้านในวันที่ 1 มกราคม เพราะจะนำความโชคดีออกไปหมด และหลีกเลี่ยงการไปงานศพ อย่าพูดถึงคนตาย เป็นต้น